ไอ้ ปลูกเสาบ่ ปลูกปั้นจันนี่
ปลูกตัวปั้นจันมัน ปั้นจันทั้งตัวเหรอครับ ว่าอยากปลูกด้วยไหมครับ อ๋อ
เอาต่อลงมาก่อน
ว่ามันขยับยาก
ขยับ
เขาล็อกแล้ว
ตรงกระแทก
จะขึ้นนี่ปลูกเอาเลยแล้วครับ
เขาเพิ่นยกขึ้นแล้วไหมพ่อ
ยังไงพี่ต้องปลูกเนี่ย
ปลูกเสา
ปลูกเสาตัวปั้นจัน
เสานี่เนาะ เขาว่าดีก็ดีแล้วว่า
ดีดี
เอาให้
บ้านนั้นนี่บ่นี่
เนี่ยนะมันตะโกนกันนะปูนออกลง
บ้านเลยเนาะ ทั่วนี่เนาะ
หว่านเลย หว่านอ้อมไปพู้น หลานสิได้ตอกเสาเข็ม สิได้เริ่มต้น มื้อนี้ให้เป็นมื้อมงคลแก่ลูกแก่หลานโรงแรมเดอะบอสซี แล้วก็ครอบครัวของหมอลำใจเกินร้อย ทุกคนได้มานิยมยินดีมื้อนี้ ให้เป็นมื้อค้ำมื้อคูณ มื้อโชค มื้อหมาน มื้อชัย มื้อมีโชค มีลาภ มีโชค มีชัย ลูกหลานได้สร้างได้แปลงได้พัฒนาแล้ว ให้เจริญรุ่งเรือง ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ให้แข็งแรง อย่าให้มีปัญหา อย่าให้มีอุปสรรค อย่าให้มีอุบัติเหตุ สร้างขึ้นมาแล้วให้งาม ให้ทรง ให้งาม ให้เด่นเป็นสง่า ให้ถืกหูถืกตาคนทั้งหลายมาใช้บริการ ให้เป็นเงินเป็นทอง เป็นชื่อเป็นเสียงให้กับลูกกับหลานทำมาค้าขึ้น
มาออกไปเลยเด้อ มา
สาธุ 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 ทั้งผู้สร้างผู้มาเฮ็ดพุ้นละ ให้เพิ่นเจริญเจริญนำกัน
บ้านไปมุ่งหัวแดง <laughs> แม่